ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรังครั้งก่อนนั้นนิรันดร์จวน ก่อนเคยอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชิญชวน ก่อนสองคนทั้งหวนใจกัน ทำคุณรำพัน ในใจ ยังจะไปต่ออีก Good morning, how are you today? สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น มาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ วันนี้ไม่ได้ให้มาดูดอกไม้อย่างเดียวนะ วันนี้มาดูมะเดื่อ มะเดื่อของเรา ที่เราเสียบใส่ตออุทุมพร นะครับ นี่ให้ดูก่อน มะเดื่อต้นนี้จริงๆแล้วเนี่ย คือเป็นชุดที่ผมเสียบได้ประมาณสัก สักสองอาทิตย์ กว่าๆนะ คือพูดง่ายๆยังยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย แต่ทีนี้ก็ ลองลองเสียบแบบว่าให้ยอดเขาออกมาประมาณเนี้ย นะประมาณเนี้ย แล้วก็เอามาปลูกดู ตอนนั้นใบที่น้าหนวดเอามาปลูกนะใบมีหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าใบนะฮะ แล้วทีนี้ก็เอาลงปลูกเลย พอลงปลูกเสร็จปุ๊บ ปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์น้าหนวดก็ เหยาะปุ๋ยให้เขานะตอนปลูกเนี่ยปลูกกับปุ๋ยปุ๋ยคอกอย่างเดียวนะฮะใช้ปุ๋ยคอกผสมกับดิน นะครับ แล้วพอปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์ น้าหนวดก็ ยั่ว ก็คือเอาปุ๋ยปุ๋ยสูตรเนี่ย โรยประมาณหนึ่งกำมือหนึ่งหยิบมือนะฮะ แล้วก็เขาพุ่งเลยนะครับ รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะฮะ อายุประมาณเดือนหรือว่าเดือนเศษๆเดือน ไกลๆไปนิดหนึ่ง นะฮะ เนี่ยก็ถือว่าโตไวใช้ได้เลยนะฮะลงดินเร็วอ่าวันนี้ทีนี้พอลงดินแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมจะมาดูพาเพื่อนๆมาดูนิดนึง วันนี้เรื่องของเรื่องก็คือการกรีด เทป เนี่ยสังเกตเทปนะฮะ เทปเนี่ยเดี๋ยวใช้ปลายมีดชี้ สังเกตว่าบางคนเนี่ยลืมกรีดเทป ตรงเนี้ยเห็นไหมที่ปลายมีดเนี่ย เดี๋ยวหญ้าบัง เนี่ยที่ปลายมีดเนี่ยเขาจะนูนออกมานะฮะ แบบนี้เนี่ยไม่ดีนะฮะ ถ้าข้างล่างนูนออกมาตรงนี้กิ่วปุ๊บเนี่ย นะครับ แล้วเราลืมกรีดออกเนี่ย ต่อไปตรงนี้มันจะกิ่วลงกิ่วลงกิ่วลงแล้วกิ่งตัวนี้ก็จะฉีกออก นะครับ ก็จะฉีกออกเวลาโดนลมเพลมพัดใจโกหกอะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้น ดูนะครับ อย่าให้เขาปริออกมาแบบนี้ กรีดออกซะก่อน มาเนี่ยกรีดให้ดู เราก็ทำการกรีด เวลากรีดเนี่ย ให้เราสังเกตนะครับ ฝั่งทางนี้คือฝั่งที่เราเสียบนะ นี่คือฝั่งที่เราเสียบดูปลายมีด ให้เรากรีดตรงกันข้ามเลย กรีดที่ตออุทุมพรเลย กรีดฟึบนี่ ฟืดอย่างนี้เลย แล้วก็ หยิบเทปออกมา นี่ นะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่า ลองโยกดูดิ เห็นไหมเวลาโยกมันจะไปทั้งทั้งต้นเลยคือคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แผลเขาสมานดีที่สุดแต่เราก็อย่าไว้วางใจนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน เราต้อง safety โดยการ ใช้อะไรเขาเรียกอะไรนี่ อะไรนะ กิฟล็อก นะฮะ เราใช้กิฟล็อกไว้นิดหนึ่งอ่าไม่ต้องตึงเยอะ อ่าแบบนี้ นะครับ ทีนี้เวลาโยกก็จะไปละลมเพลมพัดก็ไม่เป็นไร เนี่ยแค่นี้นะฮะ อ่ะทีนี้กุริโกะมาถ่ายดูให้รอบโคนเลย ถ่ายรอบๆนะครับ ถ่ายรอบๆนะฮะ วันนี้ไม่ได้เห็นหน้าน้าหนวดนะเพราะว่าน้าหนวดยังไม่พร้อม นี่โอเค ต้นนี้เดี๋ยวมาต้นต่อไปนะครับ นี่คือ มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์คุโรมิสุนะครับ เสียบใส่ตออุทุมพร ช่วงระยะเวลาในการกรีดเทปอย่างที่ผมบอกต้องสังเกตนะครับสังเกต อย่าไว้นานเกินไว้นานเกินแล้วไม่ดี นะครับ อาไปดูต้นต่อไป เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันบ้าง ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ ต้นนี้ก็จะคล้ายๆกัน เราสังเกตว่า ส่วนของตอเนี่ยส่วนที่เหลือมาที่อยู่ด้านบนเนี่ย จะเริ่มเล็กแล้วเห็นไหม จะเริ่มเล็กแล้ว เพราะว่า ตอเนี่ยก็จะส่งธาตุอาหารขึ้นมาฟืด พอมาถึงกิ่งของมะเดื่อฝรั่งเขาก็จะส่งไปที่กิ่งมะเดื่อฝรั่งฟืด ตออุทุมพรเนี่ย น้าหนวดลิตตาออกหมดไงพอลิตตาออกหมดเสร็จปุ๊บ ก็เขาก็ส่งน้ำเลี้ยงมาเหมือนกัน ส่งฟืดเหมือนเราส่งไปรษณีย์อุ้ยไม่มีคนรับตีกลับฟีด แล้วก็กลับมาหามะเดื่อฝรั่งเหมือนเดิมทำให้ กิ่งของมะเดื่อฝรั่งน่ะค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อายุเท่ากันต้นนี้ นะครับเดือนเศษๆแล้วก็ทำการกรีด นี่ เห็นไหมฮะ โยกดู โอเคเลย นี่ไหมตรงเนี้ยเริ่มเริ่มกิ่วแล้วนะ ถ้าถ้าเราช้ากว่านี้เนี่ยอันตรายมากนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย กล้องชัดอยู่เนาะ นะครับ เนี่ย มันจะเริ่มกิ่วเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องต้องดูผมก็จะกรีดอยู่หลายวันแล้วว่าจะกรีดแล้วก็นำมา ลงในคลิปนะครับแต่ว่าพอดีลืม คลิปก็ไม่ได้ลงกรีดก็ไม่ได้กรีดตรงเริ่มกิ่วนะ แล้วเราก็ เอากิ๊บ ล็อกไปนิดนึง กิ๊บเนี่ยเราล็อกเราก็ดูด้วยนะฮะต่อไปเนี่ยพอกิ่งเขาเริ่มขยาย เราก็ตัดกิ๊บออกแล้วก็ตัดตอตรงนี้ออก นะ
อืมกำลังจะถามอยู่ว่าจะตัดตออุทุมพรออกไหม
ตัดต้องตัดออกฮะต่อไปเนี่ยแต่แต่ถ้าเราไม่ตัดเนี่ยเขาก็จะรีบเองแต่ถ้าเราตัดออกเนี่ยตัดประมาณนี้แหละตัดฟึบเนี่ยต่อไปเนื้อตรงเนี้ยมันก็จะไอ้ไอ้ที่ส่วนที่ส่วนเป็นส่วนเกินเนี่ยมันก็จะผุ ทีนี้ ตอของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเขาก็จะครอบงำเลย แล้วก็จะกลายเป็นเอ่อจะหุ้มกันแล้วก็กลายเป็นเนื้อเดียวกัน
หุ้มหุ้มขึ้น
แต่ตอนนี้ก็คือก็คือเราดึงไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนมาพายุมาเนี่ยเห็นไหมเวลาเราโยกอะไรแบบนี้เราจะเห็นเลยว่า เขาจะไปทั้งตอเลยนะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่สมานกันดีมากแต่ถ้าเราไว้นานเกินเนี่ยก็จะถือว่าอันตรายอยู่นะครับสำหรับเทปพันนะฮะ เอาตอนนี้ตรงนี้รกมากเลย เดี๋ยวตัดหญ้าหน่อยนึง เมื่อวานผมตัดหญ้าด้วยแต่ว่าผมตัดยังไม่ถึงตรงนี้นะฮะ
น้ำมันหมด
ถ้ามันหมดซะก่อน แต่มีหญ้าอยู่รอบๆแบบนี้ดีนะครับ คือหญ้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ ทำให้ดินเนี่ยไม่ตีขึ้นมา ถูกใบของมะเดื่อฝรั่ง นะถ้าใบถ้าถ้า ถ้าดินตีขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้ ดินมันมาโดนยอดพอโดนยอดทำให้ยอดเขาเนี่ยชะงักนะครับ ดินเนี่ยเพราะฉะนั้น ถ้ามีดินเยอะๆถ้าไม่มีหญ้าก็เอาฟางเอาอะไรมาคลุมเห็นไหมเวลาผมกรีดผมจะกรีดฝั่งตรงกันข้ามกิ่งนะฮะ กรีดเลยฝั่งนี้ เนี่ยเริ่มเกี่ยวนิดๆนะฮะเห็นไหมตรงเนี้ย เริ่มเกี่ยวนิดๆป่องออกมาแต่ไม่เป็นไรแบบนี้นะครับ มันถือว่าไม่อันตราย ทีนี้ก็ล็อกกิ๊บเอาไว้ เราจะปลูกมะเดื่อฝรั่งแบบ มั่นคงแล้วก็ยั่งยืน เราจะปลูก มะเดื่อฝรั่งที่ใช้ตออุทุมพร ตอนนี้ได้หมดปลูกตอไว้หลายต้น นะครับ เฮ้ย ทับหัวเขาทับอันนั้นแล้ว น้ำครับไอ้อะไรนะเนียลาบ
มีอะไร
ล็อกล็อกให้ให้ เพราะว่ากิ่งนี้มันจะมีส่วนมากจะมีสองตานะล็อก ระหว่างตานั้นอ่ะ มันจะได้ไม่ลูดลงมาอยู่ข้างล่าง โอเคอันนี้พอแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นใหม่ที่เพิ่งปลูกเมื่อวาน เมื่อวานปลูก เพิ่มสองต้น ผมไม่ได้ปลูกเยอะนะผมก็ปลูกวันละต้นสองต้นเพราะผมแก่แล้วผมรู้ตัวดี
ไม่ใช่มีน้อยหรอคะ
ก็ มีก็ก็ก็ไม่ไม่ได้มีเยอะแต่ว่าคือค่อยๆทำไปปลูกไปไม่มันยังมีอยู่ไอ้ที่จะปลูกเนาะก็ยังมีอยู่ นะครับก็มีคนถามซื้ออยู่แต่ผมก็ยังไม่ขาย คือ ยังไงเวลาเราปลูกเนี่ย อันนี้ก็ กิ่งเพิ่งเสียบเหมือนกัน แต่ตัวนี้เสียบรุ่นเดียวกับโน้นแต่ว่ามันแตกทีหลัง นะครับแต่นั้นต้นนั้นเสียบหลังนะครับ เราเราค่อยๆเสียบค่อยๆทำนะครับเพราะว่า บางทีเนี่ยคือบางคนเนี่ยเวลาเราปลูกเสร็จพอไปปลูกแล้วมันตายนะฮะ ก็น้าหนวดก็เลยอยากจะทำให้มันแบบว่าให้มันเป็นกิจลักษณะ ที่ผมปลูกไว้ที่อีกแปลงหนึ่งอ่ะที่มันบริเขาตาเที่ยงอีกแปลงหนึ่งที่ผมปลูกไว้ลงคลิปแต่ก่อนอ่ะ
สาขาแรก
เออตอนนี้มันก็ยังยังดูยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะแต่ไม่มีใบใบร่วงหมดแล้ว นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีน้ำเลยที่นั่นแห้งแล้งมากนะฮะน้าหนวดก็เลยย้ายมาที่นี่เสร็จแล้วก็เลยทำกิ่งทำต้นทำอะไรใหม่นะครับค่อยๆทำแล้วก็ค่อยๆปลูกไป นะครับค่อยๆทำค่อยๆปลูกค่อยๆทำค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆปลูกวันละสองสามต้นสี่ห้าต้นอะไรแบบเนี้ยนะคือคือผมจะไม่ทำแบบเร่งรีบแล้วต่อไปเนี่ยทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยอย่าทำแบบรีบนะฮะ พอรีบเสร็จปุ๊บเนี่ย บางทีใจเราเนี่ยมันอยากผลิตออกมาให้มันเยอะๆนะครับแต่พอเราทำเยอะเสร็จปุ๊บเราลืมคำนึงไปว่า เรามีความพร้อมหรือเปล่าเช่นน้ำเราพร้อมหรือเปล่าการดูแลนั่นเราพร้อมเปล่าสุดท้ายไม้เราเยอะแต่ว่าเราดูแลไม่ทั่วถึง นะครับกลายเป็นว่าตายบ้าง กลายเป็นว่าต้นไม้ขาดสารอาหารขาดน้ำ